สวัสดีทุกท่านกลับมาอยู่ด้วยกันกับหมูกระต่ายช่องของหมูกระต่าย ยังคงอยู่ด้วยกันกับนิยายวาย fiction เรื่อง ฝากหัวใจนายเย็นชาแต่งโดยไลเตอร์เดลหกหกหกเดินทางมาถึง อี พี ที่ สิบสาม ตอนที่ หก part ที่ สอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปฟังกันต่อได้เลย ตอนที่ หก part สอง พี่ไบร์ทคะ พอจะว่างไหมคะ ซอนมีเรื่องจะคุยด้วย ไบร์ทไม่แม้แต่จะหยุดฟังด้วยซ้ำว่าซอนต้องการจะพูดอะไร เขารู้สึกถึงสิ่งที่ซอนกำลังพยายามจะทำ แต่มันก็เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยต้องการ กับอีแค่เปิดใจให้ซอน มันจะเป็นอะไรนักหนาคะพี่ไบร์ทซอนทำเพื่อพี่มาตลอด จนถึงตอนนี้พี่ไม่คิดจะให้โอกาสซอนบ้างหรือไง ที่ว่าทำเพื่อพี่ คือการทำร้ายคนที่พี่รักด้วยหรือเปล่าซอน อย่าคิดว่าพี่ไม่รู้ว่าเราทำอะไรไว้บ้าง และที่พี่ยังคุยกับเราปกติอย่างทุกวันนี้ ก็เพราะเราคือน้องของไอซิน อย่าทำให้ตัวเองเหลือสถานะแค่คนอื่นสำหรับพี่เลยซอน ไบร์ทพยายามใจเย็นอย่างถึงที่สุด เพื่อจะไม่ระเบิดอารมณ์ใส่น้องสาวของเพื่อน และเขาก็หวังว่าคำพูดของเขาในวันนี้ คงทำให้ซอนคิดได้และล้มเลิกทุกๆอย่างที่หวังเอาไว้ลงเสียที สิ่งที่ซอนพยายามจะทำมันไม่มีทางเป็นไปได้ ไม่ว่าตอนนั้นเขาจะมีหรือไม่มีผู้หญิงคนนั้นอยู่ในชีวิตของเขาก็ตาม ไบร์ทเดินหลบออกมานั่งพักที่ห้องทำงานส่วนตัวในรีสอร์ทพร้อมกับสั่งห้ามไม่ให้ใครเข้ามารบกวน ไบร์ทเอนตัวนอนราบไปกับโซฟาที่ใช้สำหรับรับแขก ก่อนจะหลับตาลงช้าๆ ไม่มีสิ่งไหนทำให้เขาหายเหนื่อยได้ เท่าการอยู่เงียบๆคนเดียวแบบนี้ ถ้าพี่ไบร์ทไม่มีบัว พี่คงมีความสุขกว่านี้ ถ้าคืนนั้นคนที่ตายเป็นพี่ มันคงจะดีกว่านี้เนาะ บัวเป็นตัวถ่วงชีวิตพี่จริงๆ ทั้งทำร้ายความรู้สึกพี่ ตั้งแต่ตอนที่ยังมีชีวิต ขณะตอนนี้บัวตาย พี่ก็ยังเจ็บปวดเพราะบัว พี่โคตรคิดถึงบัวเลยรู้ไหม คิดถึงที่สุด คิดถึงมากจริงๆ เสียงจากคนสองโลกที่ไม่สามารถสื่อสารกันได้ แต่คงมีอย่างหนึ่ง ที่สัมผัสถึงกันได้คือความรู้สึกเจ็บปวดและเสียใจ ที่ตอนนี้ทั้งวิญญาณและคนที่ยังมีลมหายใจกำลังให้น้ำตาเป็นตัวช่วยระบายความรู้สึกอยู่เงียบๆ ด้านหนึ่ง อันเขาเอาของไปเก็บที่ห้องก่อนนะคะวิน ไปรอที่หาดนะ เดี๋ยวอันตามไป ครับ ทั้งสองคนที่เพิ่งกลับมาจากตลาด ได้ของกินของฝากติดมือมานิดหน่อย อันดาขอตัวเอาของไปเก็บที่บ้านพัก แล้วบอกให้วินไปรอที่ชายหาด ซึ่งทางวินก็ไม่ติดอะไร เดินลงไปรอตามที่ตกลงกัน อ้าวซอนมากับเขาด้วยเหรอ อ๋อค่ะมาพร้อมกับพี่ไบร์ทพี่ซิงล่ะค่ะ นี่พี่วินมาเที่ยวกับแฟนเหรอคะอาจจะดูเป็นคำถามธรรมดาทั่วไปแต่ที่น่าแปลกใจคือซอนรู้ได้ยังไงว่าเขามีแฟน ในเมื่อตัวเขาเองไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง ถ้าจะบอกว่ารู้จักจากไบร์ท ก็คงเป็นไปไม่ได้ ดูจากนิสัยของไบร์ทแล้วไม่ใช่ประเภทชอบพูดเรื่องคนอื่นสักเท่าไหร่ ซอนรู้ได้ยังไงว่าพี่มีแฟนน่ะรู้สิคะแฟนพี่วินก็อันดาไม่ใช่เหรอคะจริงๆแล้ว ซอนรู้อะไรมากกว่านั้นเยอะแยะเลยค่ะ แต่คงต้องขอตัวเพราะแฟนพี่เดินมานู่นแล้ว ซอนทิ้งความสงสัยทั้งหมดไว้ที่วิน ก่อนจะลุกแยกไปอีกทางเมื่อกี้วินคุยกับใครเหรอคะ อ๋อน้องสาวของเพื่อนคนที่วินรู้จักน่ะ บังเอิญเจอไม่มีอะไรหรอกครับทุกคนที่อยู่รอบตัววินดูเหมือนจะกลายเป็นปมปัญหาอะไรสักอย่างที่วินคงต้องค่อยๆแก้ไขไป เขาไม่กล้าแม้แต่จะพูดชื่อซอนด้วยซ้ำเพราะดูเหมือนซอนจะรู้จักกับอันดา อ๋อค่ะ แล้วนี่วินจะเล่นน้ำกับอันไหม อันไปเล่นเลยครับ วินขอนั่งตรงนี้แล้วกัน ร้อนอ่ะ ยังมึนๆหัวด้วย วินปฏิเสธคำชวนทั้งๆที่จริงๆแล้ว เขาไม่ได้เป็นคนกลัวแดดอะไรขนาดนั้น ถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาคงรีบเปลี่ยนชุดตามไปดูแลแฟนสาวแล้วแต่มันไม่ใช่กับความรู้สึกในตอนนี้ เขาต้องการทบทวนหลายๆเรื่องที่เขาเจอมาตลอดในช่วงหลายวัน ทั้งเรื่องใบบัวเรื่องไบร์ท เรื่องอันดาและล่าสุด คงจะเป็นเรื่องของซอนอีกคน ประโยคของซอนที่บอกว่า จริงๆแล้ว ซอนรู้อะไรมากกว่านั้นเยอะแยะเลยค่ะ ยังก้องอยู่ในหัวมันจะเกี่ยวกับเรื่องของใบบัวด้วยหรือเปล่าเพราะถ้าซอนเป็นน้องสาวซิง ซอนก็ต้องรู้จักใบบัวด้วยแน่ๆแล้วการที่ซอนรู้จักกับอันดาก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอันดาต้องมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับครอบครัวไบร์ทแน่ๆ ไม่อย่างนั้นอันดาคงไม่ตามไปที่บ้านไบร์ทแล้วไปเก็บไดอารี่เล่มนั้นมาโดยที่ไม่ได้บอกอะไรเขาสักคำต้องมีบางอย่างที่อันดา กำลังปิดบังอยู่และดูเหมือนว่าจะเป็นอะไรที่สำคัญมากๆสุดท้ายเรื่องของใบบัวกำลังกลายเป็นวงกลมที่วินกำลังรู้สึกว่า สุดท้ายเรื่องนี้ ตัวเขาเองก็อาจจะเกี่ยวข้องด้วยและมันก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาสามารถมองเห็นและสื่อสารกับใบบัวได้ แต่ปัญหาคือเขาไปเกี่ยวข้องกับสองคนนั้นเรื่องอะไร ในเมื่อเขามั่นใจว่าไม่เคยรู้จักทั้งสองคนมาก่อนแน่ๆบางทีมันอาจจะใกล้ถึงเวลาที่เขาต้องเปิดไดอารี่เล่มนั้นจะได้รู้อะไรที่มันมากกว่านี้หรืออาจจะได้คำตอบให้กับอะไรบางอย่างในเรื่องนี้สักที แววตาสับสนของวินมองตามแผ่นหลังแฟนสาวที่เดินลงไปในทะเลพร้อมกับภาวนาในใจว่าอย่าให้คนที่ทำร้ายเขาคือผู้หญิงที่เขาไว้ใจที่สุดคนนั้นเลย ซอน ซอน ซอนหยุด ซอน เราบอกให้แกหยุด เสียงเรียกชื่อดังจนคนที่ผ่านไปผ่านมาหันมามอง แต่โชคยังดีที่ตรงนั้นอยู่ไกลมากพอที่ใครบางคนจะมองเห็น แกคุยอะไรกับวินเมื่อกี้ที่หาด แกคุยอะไรกับเขา กลัวเหรอ ไหนว่าไม่สนใจไง ว่าพี่วินเขาจะคิดยังไง แล้วตอนนี้มาโวยวายอะไรเหรอ กลัวว่าสุดท้ายถ้าพี่ไบร์ทเขาไม่เอาเธอแล้ว ก็จะไม่มีคนเอาเธองั้นเหรอ อันดา อันดาตบเข้าที่ใบหน้าของซอนเต็มแรง จนรับรู้ได้ถึงกลิ่นคาวเลือดในปาก มันเรื่องของฉัน แกไม่ต้องมายุ่ง เสียใจด้วยนะอันดา ฉันอยู่มาตั้งแต่แรก ให้ถอยตอนนี้คงไม่ทัน ถ้าสิ่งที่เธอเจออยู่ มันคือเวรกรรม เธอก็มองหน้าฉันไว้ดีๆก็แล้วกัน อันดา เพราะฉันจะเป็นคนพาตัวเวรกรรมมาหาเธอให้เร็วขึ้นเอง ซอนเช็ดเลือดออกจากมุมปาก แล้วเดินกลับเข้าไปในตัวรีสอร์ท ทิ้งให้อันดายืนตัวสั่นด้วยความโกรธ พี่อันหยุดเถอะนะคะ ทุกคนเจ็บปวดมามากพอแล้ว ปล่อยเราไป ปล่อยพี่ไบร์ทไปนะคะ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น เชื่อบัวนะคะ คำขอร้องของใบบัว อันดาคงไม่ได้ยิน และมันก็คงเป็นอีกหนึ่งความลับที่ใบบัวปกปิดไว้ เธอไม่ได้ลืมว่าตัวเองเป็นใคร เธอไม่ได้ลืมอดีต ตอนที่ตัวเองยังมีชีวิตอยู่ เธอจำอดีตทุกอย่างของตัวเองได้ดี และจำทุกช่วงเวลาของเธอได้อย่างชัดเจน มันเพราะเหตุผลบางอย่างทำให้เธอไม่สามารถบอกวินได้ตรงๆ แต่ตอนนี้เธอเหนื่อย ทุกคนก็เหนื่อย เธออยากให้ทุกคนได้พัก ไม่อยากให้ใครต้องมาจมอยู่กับความเจ็บปวด เพราะเธอ โดยเฉพาะไบร์ทคนที่สำคัญกับเธอมากที่สุด แดดร้อนจะตายห่า มานอนทำอะไรตรงนี้วะ มาทะเลก็ต้องมารับลมทะเลสิ จะให้มาทำอะไรอ่ะ ไบร์ทที่เดินออกมาตรวจงานในรีสอร์ทตามปกติ เห็นวินนอนหลับอยู่ตรงโซนพักผ่อนริมหาด จึงเดินเข้าไปทัก ว่าแต่ตกใจนะเนี่ย มึงเดินมาทักกู ปกติเห็นแต่ไล่กู ที่เดินมาทัก เพราะนึกว่าเป็นลูกค้าคนอื่น มาเมาหลับ ก็แดดส่องมาขนาดนี้ยังหลับได้ ถ้ากูรู้ว่าเป็นมึงนะ ไม่เดินมาหรอก เปลืองพลังงาน แต่ไบร์ทก็ยังเป็นไบร์ทเขายังคงญาติดีกับคนตรงหน้าไม่ได้อยู่ดี เออ นี่ ถามจริงๆ จะขายที่นี่จริงๆเหรอวะ จู่ๆวินก็นึกขึ้นมาได้ ถึงเรื่องที่เขาคุยกันเมื่อคืนว่าไบร์ทจะขายที่นี่ อืม ก็อีกสองวันน่ะ คนที่เขาติดต่อขอซื้อก็จะมาเซ็นสัญญาละ ไม่เสียดายอดีตของมึงกับที่นี่หรอวะไบร์ทกูถามจริงๆ อดีตที่ตอกย้ำความเจ็บปวดให้ปัจจุบัน เขาคงไม่เสียดาย ไม่มีคำตอบใดๆออกมาจากปากไบร์ทคนรอฟังเองก็ลุ้นไม่ต่างกัน คำตอบล่ะครับคุณไบร์ทผมรอฟังอยู่ ไม่เสือกสิ เป็นคำตอบที่วินไม่ควรหวังจากไบร์ทตั้งแต่แรก มึงนี่แม่งโคตรเลยว่ะ เฮ้ย ไปเล่นน้ำทะเลกับกูไหม นี่รีสอร์ทกูนะ กูเล่นบ่อยละ เชิญคุณลูกค้าตามสบาย กระผมมีงานต้องทำ ไบร์ทตั้งท่าจะเดินกลับเข้ารีสอร์ทแต่ถูกวินดึงเอาไว้เสียก่อน ด้วยความไม่ทันตั้งตัว เขาจึงเซไปตามแรงดึงนั้น ทำให้ต้องวิ่งตามวินอย่างช่วยไม่ได้ เฮ้ย ไอเวรนี่ ปล่อย กูจะไปทำงาน เล่นไปเด็กไปได้ ปากเสียตลอด แดกน้ำทะเลล้างปากไปเลยมึง วินใช้สองมือตักน้ำจากทะเลแล้วสาดใส่ไบร์ทจนเปียกไปทั้งหน้า ไอ้เผือก บ้านมึงไม่ได้บอกหรอว่าน้ำทะเลมันเค็ม แดกไปด้วยสิมึงอะไอโอดีนจะได้ไปเลี้ยงสมอง ดูท่าทางไบร์ทเองก็คงไม่ยอมแพ้ เขาก็เอาคืนวินด้วยวิธีเดียวกัน ชายหาดตอนนี้กลายเป็นสงครามสาดน้ำย่อมๆของทั้งสองคนไปแล้ว พอแล้วพอแล้วกูยอมเหนื่อยชิบหาย วินนั่งลงกับพื้นทรายด้วยน้ำเสียงอ่อนแรง ลมหายใจเข้าออกถี่ๆจากอาการเหนื่อยทำให้ไบร์ทอดขำไม่ได้ วันๆนั่งทำงานแต่หน้าคอม อยู่แต่ในห้องแอร์ ไม่เคยออกกำลังกายเลยสิมึงอะหอบเป็นหมาเลย มึงเงียบไปเลย กูไม่มีแรงเถียง วินได้แต่ชี้หน้าคาดโทษเอาไว้ เพราะลำพังให้พูดตอนนี้เขายังหายใจไม่ทัน ถ้าจะให้ลุกขึ้นไปจัดการคนข้างๆ เขาคงเป็นลมอยู่ตรงนี้แน่ๆ ที่ตอนแกล้งกูเสือกไม่คิด นั่งหอบไปแล้วกันมึง กูกลับไปทำงานละ เสียเวลากับมึงมากไปละ ไบร์ท น้ำเสียงของวินทำให้ไบร์ทต้องหันกลับไปมองอีกครั้ง ถ้าเป็นไปได้ อย่าขายที่นี่เลยนะ มันคือความทรงจำที่บัว เขาไม่อยากให้มึงลืมไปง่ายๆแบบนี้หรอก เชื่อกูเถอะ ไบร์ทไม่ได้ตอบอะไรกลับไป ก้อนบางอย่างที่จุกอยู่ที่ลำคอทำให้เขาต้องฝืนมันเอาไว้ ถ้าเขายังยืนอยู่ตรงนี้ เขาคงจะทนต่อไปอีกไม่ไหว ไบร์ทตัดสินใจหันหลังเดินกลับเข้าไปในรีสอร์ท หรือจริงๆแล้ว เขาควรทบทวนเรื่องนี้ดูอีกที อย่างที่วินบอก โอเค ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่ สิบสาม ตอนที่ หก part ที่ สอง นะ ยังไงก็ฝากติดตามต่อไปด้วยกันแล้วกัน หากใครอยากรู้เรื่องราวก่อนก็สามารถไปอ่านได้ที่ลิงก์นิยายใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมไปคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ ไลเตอร์เดล หกหกหก ของเราด้วยกันแล้วกัน หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับ แล้วก็เสียงมันอาจจะเหมือนเหมือนกันหมดเลยนะ โดยเฉพาะเสียงผู้หญิงเพราะว่า <laughs> มันทำได้แค่นี้จริงๆ ยังไงก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์กำลังใจให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ บ๊ายบาย